รอบนี้นะฮะผมว่าครูจะต้องปล่อย
เจมส์อองเดรฮะที่จะโหนน้ำหนักฮะมาแข่งกับรุ่นครูนะฮะ
ใครได้ที่หนึ่งถือว่าได้ที่โหล
สองรอบนะ อองเดสองรอบนะ you two round นะ two round นะ
พี่บอลครับ
ครับผม
ผมว่าคนผมพลังงานคิดอย่างนี้ฮะใครได้ที่หนึ่งคนที่เข้าที่หนึ่งนะคือที่โหลนะ
ที่หนึ่งคือที่โล
ใครเข้าที่โหลคือได้ถ้วยไปเลย
ที่หนึ่งที่โลได้ถ้วยไปเลย
นะฮะโอ้โห
มีสี่ลูกแล้วเต็มแล้วอ่ะพ่อ
ผมดูจาก บนสแตนแทบสถานแล้วเนี่ยดูแล้วนะครับเล็กสุดน้องอองเดรนะครับ
ไม่ซัดไปเลย ไม่จับซัดเลย
ตามด้วย
สองรอบจบ หรือยังไง
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาตอนนี้ปล่อยก่อน
ดีเจฮะดีเจบอลฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว หัวอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยว
เอาไม่
อย่าเพิ่ง ผมยังไม่ได้ปล่อย
มันลั่น
รอบเดียวกับตัดสองเพราะว่า
น้องบอกรอนานแล้วไอ้ผู้ใหญ่ปล่อยมันรอไปไม่เป็นไรหรอก เยาวชนเราเนี่ยร้อน
สวัสดีครับทาง คุณพ่อคุณแม่ถ่ายทอดสดของครูซี่นะครับพร้อมนักแข่ง
รอบนี้ผมไม่เปิดเพลงด้วย ครับผม
ไรเดอร์
Okay, riders, random start.
รอบนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ
Riders ready, watch the gate.
รอบเดียวนะฮะ
ถ้าชนะเด็กก็ภูมิใจเลย
ออกหนึ่งฮะไปเอาเว้ยเฮ้ยน้าเจี๊ยบไปว่ะบอยไอ้เสียชื่อบอย
ไปแล้วครับ พีชนานำนะฮะพีชนานำตามด้วยโค้ชบอยครับ ตามด้วยอองเด
โอ้โหสงสารน้องว่ะ
ตามด้วยอองเดพีชนาเข้าโค้งมาโค้ชบอยตามมานะครับ
แม่ ไม่ไปกันไม่รอเด็กเลยเฮ้ย
อองเดสู้ลูกอองเดดูที่หนึ่งอยู่แล้วโต มาแล้วครับ
บอ
พิชนาเข้าที่หนึ่งโค้ชบอยเข้าที่สองตามด้วยน้องอองเดครับตามมาติดตามมาติด
ย เอาลองเดินแป๊บนึงครับจับฉลากจับเลยลูกชุดนี้จับเลย
ตามมาติด มาแล้วฮะมาแล้วครับมองไปข้างหน้า
เจมวิวเรน
และกำลังจะเข้าเส้นขอเสียงปรบมือให้กับน้องอองเดนะครับผมขอบคุณมาก
เจม วิว อะไรนะ